ผมว่า One Love เป็นโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่าจะใช้โอกาสนี้ ในการที่จะเข้าไปหาข้อมูลดูสิ มีอะไรที่เรายังไม่รู้บ้าง ให้เห็น landscape ในยุคนั้นว่าบ๊อบใช้ชีวิตยังไง ให้มันเห็นภาพมากขึ้น มันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยล่ะ Bob Marley One Love
ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนะของวงการเพลงที่คิดว่าคนทั่วไปน่าจะรู้จักอาจจะเป็นแฟนเพลงหรือเปล่าไม่สำคัญนะแต่น่าจะรู้จักด้วยความเป็นไอคอนทางสังคมด้วยทางดนตรีด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่โดนหยิบขึ้นมาทำเป็นหนังชีวประวัติอีกหนึ่งคนแล้วกัน โดยที่หนังก็จะเล่าช่วงหนึ่งแล้วกันนะไม่ได้ทั้งชีวิตแต่ว่าพยายามจะสอดแทรกเรื่องราวชีวิตของเขาเข้ามาประกอบให้เราได้รู้จักคนคนนี้ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะเรามองอย่างนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะเคยฟังเพลง Bob Marley หรือเปล่าคุณจะคุ้นเคยคุณจะได้ยินเวอร์ชันที่มีการเอามา cover หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการมีหนังเนี่ยก็เป็นเรื่องดีที่เราจะได้ความความรู้จักกับตำนานคนนี้อีกครั้งแล้วกัน
Bob Marley เหมือนสัญลักษณ์แบบเชกัวราเป็นฮะ เป็น iconic บางอย่าง ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยู่กับภาพจำสัญลักษณ์หรือ iconic แบบนี้มานาน โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปหาข้อมูลก็ได้ เวลาเราเห็นสัญลักษณ์พวกนี้เราก็เข้าใจว่าโอเคมีความหมายของมัน แต่ว่าเออเราไม่เคยลงไปเจาะลึกขนาดนั้น ผมว่า One Love เป็นโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะเข้าไปหาข้อมูลดูสิ มีอะไรที่เรายังไม่รู้บ้าง มีอะไรที่เรายังไม่ได้ เฮ้ย มันมีแง่มุมตรงนี้ มีจุดที่น่าสนใจตรงนี้ มีอารมณ์บางอย่างที่เราพลาดไป หรือข้อมูลบางอย่างที่เราควรที่จะ เออ มีอะไรที่มากกว่านั้น ให้เห็น landscape ในยุคนั้นว่าบ๊อบใช้ชีวิตยังไง ให้มันเห็นภาพมากขึ้น มันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยล่ะ One Love Bob Marley เล่าเรื่องในช่วงที่บ๊อบเป็นศิลปินที่โด่งดังแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงการเมืองขัดแย้งในประเทศจาไมกาด้วย ซึ่งนั่นเป็นส่วนสำคัญในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็หนังจะพาเราไปเจาะลึกชีวิตตรงนั้นที่เขาต้องผ่านทั้งสภาพการเมืองที่โหดร้าย ที่จะส่งผลต่อชีวิตทั้งครอบครัวที่ทำให้เขาต้องระหดระเหินเร่ร่อนหรืออะไรต่างๆเนี่ย มีผลต่อช่วงการทำงานในช่วงนั้นมากที่ตัวเองก้าวข้ามผ่านเส้นความเป็นความตายในชีวิตนักดนตรีด้วยอะไรเงี้ย
คือหนังเรื่องนี้เรารู้สึกว่า
มัน shortcut ไปใช่ไหม
มันไม่ถึงกับว่าคำว่า shortcut หรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่า หนังมาเล่าแค่ช่วงหนึ่งของชีวิต
อืม
โดยที่คิดว่าเลือกช่วงที่สำคัญที่สุดของชีวิต Bob Marley มาเล่า แล้วก็สอดแทรกประวัติอื่นๆเข้ามาเป็นก้อนๆเป็นช่วงๆ แต่ว่าหนังเนี่ยเรายังรู้สึกเลยว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องของชีวิต ที่เป็นประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะไม่ได้โฟกัสเลย เรื่องการเมืองที่เขาไปผูกพันเรื่องของประเทศ ความวุ่นวาย สงครามภายในประเทศ ไม่ได้โฟกัสสักเท่าไหร่ เป็น background ให้ หรือแม้แต่เรื่องของงานดนตรีที่ประหนึ่งเสมือนว่าคนดูต้องรู้อยู่แล้วว่า Bob Marley คือใคร เขาสุดยอดแค่ไหน มีมีการเกริ่นให้ด้วยหนึ่งแล้วกัน
อืม
ไม่ได้ทิ้งขว้างคนดูที่ไม่รู้จักเลย แต่ว่าก็ไม่เน้นเหมือนกัน เป็น background ช่วงของการขึ้นถึงจุดสูงสุดของอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นแค่ moment สั้นๆ
อืม
ประกอบในหนังเรื่องนี้ แต่สิ่งที่หนังเน้นนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการเดินทางทางจิตใจของ Bob Marley มากกว่า หนังเรื่องนี้โฟกัสตรงที่เขาจะก้าวผ่านอุปสรรคทางจิตวิญญาณได้เลย ใช้คำนี้ได้เลยนะ ด้วยความที่จุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้น มันเกิดเรื่องขึ้นที่ทำให้เขามีปมเกิดขึ้น และเป็นปมที่ผูกพันกับชีวิตเขาตั้งแต่เด็ก แล้วหนังก็เล่าจุดเนี้ยแล้วว่าเขาจะผ่านอุปสรรคทางจิตวิญญาณอันนี้ได้ไหมอ่ะ โดยที่มีภารกิจเหมือนเป็นรูปธรรมของการก้าวผ่านได้อ่ะ ก็คือการขึ้นคอนเสิร์ตนี่แหละ แต่หนังก็ไม่ได้เน้นคอนเสิร์ตอีกว่านี่คือความสุดยอดเหมือนที่โบฮีเมียนเป็น แต่ไคลแม็กซ์ของหนังเรื่องนี้ก็คือบ๊อบได้ผ่านปมชีวิตไปแล้ว เขาเหมือนบรรลุแล้วบางอย่าง
อืม จริงๆอ่ะ เปิดเรื่องมามันพูดถึงภารกิจเดียว อ่า topic เดียวคือบ๊อบอยากจะจัดการแสดงดนตรีขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์บางอย่างว่าขั้วการเมืองไม่เกี่ยว ดนตรีจะรวมใจภายในประเทศให้เป็นหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งมันใช้โจทย์นี้ ถึงแม้บ๊อบจะใช้ดนตรีในการแบบสร้างอะไรบางอย่างตอบโจทย์ตัวเองกับภารกิจต่างๆที่ตัวเองอยากจะส่งต่อความคิดนี้ไปถึงผู้คนน่ะ แต่ไอ้โจทย์ขึ้นคอนเสิร์ตมันก็หายไปในช่วงช่วงกลางเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็หายไปเลย แล้วเราก็ไปวุ่นอยู่กับการทำเพลงชีวิตส่วนตัวบ๊อบอะไรหลายๆอย่าง มันไม่ใช่ว่าทิ้งขว้างซะทีเดียว แต่ก็รู้สึกว่า เออ มันไม่ connect กันเลยกับในช่วงอารมณ์ตรงนั้นว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถแสดงดนตรีได้ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราจะส่งต่อความคิดนี้อะไรเงี้ย มันไม่ได้ present ชัดๆมากๆอะไรเงี้ย มันพูดถึงเรื่องการทำเพลงซะเป็นส่วนใหญ่
เรารู้สึกว่ามันเป็นก้อนๆน่ะ
เออ มันเป็นก้อนๆป่ะ เหมือนแบบ
ใช่
เอ้ย อ่ะ มานี่ อ่ะ ทำเพลง แล้วตอนทำเพลงก็สนุกนะ
ใช่
มันเริ่มมีความจริงจังเหมือนหนังดนตรีอ่ะ
คือเรายังรู้สึกว่ากราฟของหนังเรื่องนี้มันแปลกๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าเทียบกับโบฮีเมียนแล้วกันนะ โบฮีเมียนก็ยังรู้สึกเป็นก้อนๆ แต่ก้อนของโบฮีเมียนอ่ะ มันจะมีเส้นเชื่อมอยู่
อืม
ว่าในเนื้อเรื่องของโบฮีเมียน แรปโซดี้เนี่ย ทุกเหตุการณ์เนี่ยมันจะเชื่อมโยงด้วยระดับความดังของวง
อ่า
มันเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่แบบโอ้ no name คนไม่รู้จักนักร้องไม่มั่นใจรวมตัวกันแบบหลวมๆเจอกันยังไงแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความเก่งกาจเกิดขึ้นการทำเพลงแต่ละครั้งสนุกมากในการดีไซน์งานออกแบบเพลงแล้วก็เชื่อมโยงว่าเพลงแต่ละเพลงการทำเพลงแต่ละครั้งมันทำให้วงมันดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นจนถึงจุดสูงสุดแล้ววงแตกแล้วก็กลับมารวมตัวอีกครั้งเพื่อประสานความสัมพันธ์กับการแสดงครั้งสุดท้ายในเนื้อเรื่องซึ่งกราฟมันเลยชัดเจนว่าแม้ว่ามันจะเป็นชีวิตช่วงชีวิตอะแต่ว่ากราฟของเนื้อเรื่องเราเห็นพัฒนาการชัดเจนว่าดังขึ้นเรื่อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วกันไม่ใช่ดังขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้สำหรับ Bob Marley เนี่ยเรารู้สึกว่าการที่มันเล่าเป็นก้อนเนี่ยมันมีประเด็นแยกไงตอนต้นเรื่องพูดถึงปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศแล้วคอนเสิร์ตจะรวมใจได้ไหม
อืม
ก้อนหนึ่งแล้วทิ้งไปเลยหนังไม่ได้ให้เป้าหมายว่าบ๊อบยังทำไม่สำเร็จหรือต้องการทำไม่ได้หรือยังไงไม่ชัดเจนขนาดนั้นแล้วก็ไปเล่าเรื่องอื่นต่อไปเล่าเรื่องการทำเพลงก้อนใหญ่ๆเลยการทำเพลงไปเล่าชีวิตส่วนตัวอีกก้อนหนึ่งไปเล่าเรื่องความเปลี่ยนแปลงของตัวตนของเขาเองอ่ะที่เกิดจากชื่อเสียงที่เกิดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำให้เกิดปัญหากับผู้จัดการทำให้เกิดปัญหากับเมียของเขาอะไรเงี้ยก็เป็นอีกก้อนหนึ่งเป็นปัญหาส่วนตัว
อืม
โดยที่หนังเองอ่ะไม่ได้เล่าอารมณ์แบบต่อเนื่องว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลต่อเหตุการณ์นั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไปเรื่อยๆอ่ะ
อา
มันยังรู้สึกว่าอ่ะเหตุการณ์นี้มันผุดขึ้นมาอยู่ๆก็ผุดขึ้นมาโดยที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีส่งมาอย่างการมีปัญหากับเมียเนี่ยอยู่ๆก็ทะเลาะกันเนี่ย
อา เออ
โดยก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีจุดเกิดให้เห็นปัญหาที่แอบซ่อนไว้อ่ะเหมือนค่อยๆเล่าอ่ะคือถ้าคิดว่าหนังเรื่องนี้มันพูดถึงว่าช่วงหนึ่งอ่ะแล้วช่วงนั้นอ่ะมันเกิดปัญหาขึ้นหลายอย่างอ่ะโดยที่เราไม่เคยรู้ไงพูดง่ายๆนะเหมือนกับว่าเราไม่เคยรู้ว่าบ้านนี้มีปัญหากันบ๊อบกับเมียมีปัญหาอะไรกันเราไม่เคยรู้แล้วอยู่ก็เกิดขึ้นเราไม่เคยรู้ว่า Bob Marley กับผู้จัดการมีปัญหาอะไรกันอยู่ก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยเป็นแค่เหตุการณ์ที่เหมือนเอามาปฏิปต่อกันอ่ะโดยที่อารมณ์ไม่ได้เชื่อมโยงกันแล้วสุดท้ายแล้วไอ้เหตุการณ์เหล่านี้มันไม่ได้ส่งผลให้เป็นบทสรุปว่าบ๊อบต้องการทำคอนเสิร์ตอีกครั้งอ่ะมันไม่ได้ผูกโยงให้ไปถึงจุดนั้นแล้วกันแต่เรายังมองว่าจุดหนึ่งที่ยังสามารถเชื่อมโยงเรื่องราวเหล่านี้ที่มันเอามาใส่ได้เนี่ยก็คือความเป็นตัวตนของบ๊อบคืออะไรการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆทั้งเรื่องของวงทั้งเรื่องของปัญหาส่วนตัวทั้งเรื่องของงานเพลงเนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่เข้ามารุมชีวิตเขาอะแล้วคล้ายๆก็ว่าสุดท้ายแล้วเขาคิดได้ว่าอะไรที่สำคัญกับตัวตนของเขามากกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดไคลแม็กซ์ของเรื่องเกิดการแสดงครั้งสุดท้ายขึ้นมาอะไรเงี้ยก็มองได้อย่างนั้นนะแต่ว่าความชัดเจนมันอะมันยังไม่ชัดเจนเท่าหนังชีวประวัติที่เรารู้สึกว่ามันเล่าได้เข้มข้นกว่านี้แล้วกัน
การที่บ๊อบไปยุ่งกับการเมือง คือบ๊อบมีส่วนเกี่ยวข้องแหละ หมายถึงว่าเกี่ยวข้องในแง่ของมีเส้นสายทางการเมืองอะไรเงี้ย ทำให้มีความขัดแย้งและตัวเองคือบ้านนี่โดนลอบยิงอะไรเงี้ย แล้วก็กลายเป็นต้องระหกระเหินมาอยู่ลอนดอนอะไรเงี้ย แต่ปัญหาคือตรงนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้มีส่วนส่งเนาะ มันแค่ skip แล้วหกเดือนผ่านไป บ๊อบอยู่นี่
อืม
แต่ก็ไม่ได้พูดถึงว่ามันเกิดภาวะอะไรต่อเนื่องจากตรงนั้นหรือเปล่า หรือมีอะไรส่งต่อมา หรือแม้กระทั่งฉากที่บ๊อบเข้าไปในคลับ แล้วก็ไปเจอดนตรีที่เป็นแบบเหมือนวงดนตรีออกแนวพังๆหน่อยเปล่า ที่แบบแต่งเพลงแบบที่ต่อต้านรัฐบาลหรือพูดถึงชนชั้นอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ซึ่งมันมีผลต่อบ๊อบแหละเรารู้ แต่ว่าเฮ้ยมันถูกส่งต่อมาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะไปช็อตต่อไป แล้วส่งผลถึงอิทธิพลบางอย่างต่อบ๊อบอย่างชัดเจนหรืออะไรเงี้ย มันไม่ได้ร้อยเรียงต่อกันแบบมีเหตุมีผลเป็นเหตุเป็นผลโดยแกะไม่ออกอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นก้อนๆว่า อ๋อ โอเค บ๊อบไปเจอจุดนี้นะ แต่บ๊อบก็ยังกลับมาตั้งใจทำเพลงเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เราไม่ได้ connect ถึงว่า อ๋อ จุดเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้ไฟไม่มอด หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ
จุดเปลี่ยนชีวิต อะไรเงี้ย
เออมันไม่ได้ต่อกันขนาดนั้น เราก็ต้องโอเค เข้าใจได้ว่า โอเค บ๊อบไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนใส่ไว้อะ ใส่ไว้เป็นจดหมายเหตุ แต่มันไม่ได้ร้อยเรียงกันเป็นว่า
อืม
อ๋อ โอเคเนาะ แล้ววันหนึ่งบ๊อบก็เข้าใจว่าจุดๆๆ หรือว่าแม้กระทั่งการทะเลาะกับภรรยา เราไม่ได้เห็นถึงมูดบางอย่างที่จะส่งต่อมาได้อะไรเงี้ย แต่อยู่ดีมันจะผุดขึ้นมาก็ผุดขึ้นมา เหมือนซีนซีนหนึ่งที่มันจะระเบิด เขาใส่ตัวชนวนเข้าไปหน่อย แล้วก็ให้ระเบิดออกมาทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่ามันมีอะไรที่ connect ต่อกันร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันขนาดนั้นน่ะ ก็ไม่ขนาดนั้น
หรือเหตุการณ์เหล่านั้นมันส่งผลต่อบ๊อบยังไงอะ มันก็ไม่ค่อยชัดเจนนะ
เออ
พอบิ๊กพูดถึงเราก็คิดตามนะว่า อย่างการที่บ๊อบไปเจอดนตรีแนวใหม่ที่อังกฤษเนี่ย จริงๆแล้วมันควรจะเป็นเรื่องของการส่งผลกระทบต่อแนวคิดของการทำเพลงบ๊อบหรือเปล่า
อา
เออว่าเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้แล้ว ประเด็นในเพลงเหมือนกันนะ กับที่บ๊อบร้องเนี่ย
อา
แต่ว่าแนวทางการทำดนตรีคนละเรื่องเลยเนี่ย มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้บ๊อบอยากทำเพลงแบบใหม่หรือเปล่า
อืม
มันก็ไม่ชัด ไม่ได้บอกขนาดนั้น
หรือบ๊อบไปเจอดนตรีที่เป็นแนวสกอร์ แนวซาวนด์แทร็ก
อืม
มันส่งผลอย่างชัดเจน แล้วมันทำให้แบบ feeling เราแบบ โอ้
บ๊อบบรรลุแล้ว บ๊อบได้แนวคิดใหม่ในการทำงานแล้วอะไรเงี้ย
เออ อะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็ยังไม่
ไม่ชัดเจน
ไม่ใช่โมเมนต์สำคัญของหนังอะไรขนาดนั้นด้วยนะ
เออ ใช่ หรือการได้เด็กรุ่นใหม่มาเป็นสมาชิกวงเนี่ย เรามองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่งนะ ที่ทำให้แนวเพลงของ Bob Marley เปลี่ยน ที่ทำให้มันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าหนังมันพยายามจะเล่าว่าอัลบั้ม Exodus เนี่ยคืออัลบั้มที่ทำให้เขาเป็นที่จดจำ เพราะก่อนหน้านั้นมันเหมือนเฉพาะแนวเกินไป
อืม อา
เฉพาะทางมากๆอะไรเงี้ย แล้ว Exodus ที่ได้แนวคิดจากการที่ไปอยู่ลอนดอน ได้แนวคิดจากการที่ไปฟังเพลงแบบใหม่ ได้ความสดใหม่จากนักดนตรีร่วมวงคนใหม่มาเนี่ย ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังจากซาวด์แทร็กเพลงโอเปร่าแบบนั้นน่ะ แล้วทุกอย่างมันประกอบกลายเป็นอัลบั้ม Exodus ที่ทำให้ทุกคนรู้จัก Bob Marley หรือเปล่า ใส่ไว้ แต่นี่คือการจินตนาการของเราเอง หนังไม่ได้ชัดเจนขนาดที่จะสรุปได้แบบนั้น
อืม
รวมถึงปัญหาที่เขามีกับภรรยา ปัญหาที่เขามีกับผู้ร่วมวงเหมือนกัน มันส่งผลอะไรต่อตัวตนของบ๊อบหรือเปล่า ก็ไม่ชัดเจนนะ
อา
เรายังรู้สึกอย่างนั้น แม้แต่ปัญหาใหญ่สุดอย่างที่เขาโดนยิงตอนต้นเรื่องเนี่ย การที่โดนลอบทำร้ายแบบนั้นน่ะ มันส่งผลต่อตัวตนของเขายังไงอ่ะ
อืม
มันก็ยังไม่ชัดเจน มันมีแค่มุกเดียวคือเรื่องราวเหล่านั้น มันก่อให้เกิดการใช้เพลงอะไรอ่ะ แค่นั้นเองนะ
อา อา
มุมมองนั้นน่ะทำได้ดี
ใช่ ๆ เช่น ทะเลาะกับเมีย แล้วอยู่ดี ๆก็ได้เพลงเพลงหนึ่งออกมาที่พูดถึงความผิดพลาด
มีเพลง เออ
เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรได้เพลงออกมา มันเหมือนเป็นจดหมายเหตุอะว่า บันทึกพงศาวดารของบ๊อบ แต่มันไม่มีอันหนึ่งที่แบบ อ๋อ เออ
นี่คือที่มานะ นี่คือ
เออ
ต้นกำเนิด นี่คืออารมณ์ที่บ๊อบได้มาเพราะอย่างนั้นแล้วแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
อืม
มันไม่ใช่ มันแค่จะขายเพลงอะ
เออ
เหมือนตอนต้นเรื่องเพลงที่ดังที่สุดเพลงหนึ่งที่ร้องให้ลูกชายฟังในรถ
อืม
ตอนทะเลาะกับเมียก็เป็นอีกเพลงหนึ่ง
คือถ้าคิดในแง่พงศาวดารมันดีมากนะว่า อุ๊ย เราได้เข้าไปเห็นฉากในที่มาของบ๊อบว่า โอ้โฮ มีเพลงพวกนี้แล้วมันเกิดขึ้นในซีนอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ โอเค ๆ มันดีมาก ๆ แหละ มันดีมาก ๆ เออ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วกิมมิคเนี้ยมันก็เลยเป็นแค่กิมมิคอะ มันไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งซับซ้อนไปมากกว่านั้นละกัน รู้เลยว่าตั้งใจเอามาขายเพลง
อา
สามสี่จังหวะในชีวิตสำคัญสำคัญอะ มันใช้โมเมนต์แบบเนี้ยในการเล่าผ่านเพลงละกัน ก็ยังรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เข้าสู่โลกของ Bob Marley แบบเต็มร้อยนะ ถึงหนังจะเอาช่วงชีวิตที่สำคัญที่สุดมาแล้วอะ แต่ว่าตัวหนังเองอะวิธีการเล่าเรื่องหรือการร้อยเรียงเหตุการณ์อะ มันก็ยังทำให้เราดูดเราเข้าไปสู่โลกของ Bob Marley ได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
พอเราดูบ๊อบเรื่องนี้แล้วเนี่ย ผมคิดในใจว่าแบบ คือถ้าเราเข้าใจคนคนหนึ่งไปจนถึงจุดสูงสุดอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกมาเพื่อให้เราเห็นความเป็นตัวเขาได้ชัดขึ้นแล้วกัน อาจจะไม่ทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่ว่าหนังในการที่จะเล่าความเป็นบ๊อบอะ เขาอยากจะเล่าความเป็นบ๊อบเนี่ยได้ดีเนี่ย ผมว่าหนังมันยังไม่ได้ทำไปแบบนั้นน่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้เข้าใจบ๊อบมากขึ้นขนาดนั้น เห็นตัวตนไหมก็พอเห็นบ้าง แต่ว่าพัฒนาการของความเป็นบ๊อบเนี่ย ผมว่ามันไม่เห็น ผมรู้สึกว่าการที่อยากจะให้เราเห็นตัวตนของบ๊อบมากๆ หนังมันก็ไม่ได้ร้อยเรียงที่ดีอะ สรุปแล้วบ๊อบเป็นยังไง เขาขึ้นลง ไอ้ท่วงทำนองจังหวะความเชื่อของเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเช่นโอ้เชื่อสุดใจว่าชีวิตมันต้องเกิดมามีอิสรภาพหรืออะไรต่างๆผูกโยงกับสังคมอะไรแล้ววันหนึ่งความเชื่อพังทลายแล้วก็ก่อเกิดความเชื่อนี้ขึ้นมาใหม่ว่าโอ้ได้ความคิดชุดใหม่มาเออมันไม่ได้ทำแบบนั้นผมว่ามันก็ยังวกๆวนๆอยู่อะไรเงี้ยสรุปแล้วเป็นอย่างไรบ๊อบเป็นอย่างไรยังเป็นมนุษย์ปุถุชนที่แบบเอ๊ดูเหมือนก็ตามไม่ทันตัวเองหรือยึดมั่นในอุดมการณ์มากๆหรือมีความผิดพลาดอย่างไรเออเรายังไม่เห็นไอ้พวกนั้นชัดๆแล้วกัน
เรามองอีกแง่หนึ่งว่าจริงๆแล้วอ่ะ Bob Marley อาจจะเป็นคนอย่างนี้จริงๆก็ได้นะ
ผมเข้าใจที่พี่จะสื่อเลยว่าเอ๊ะหรือหนังอยากจะบอกว่าเออเนี่ยบ๊อบเขาเป็นคนอย่างนี้อะไรเงี้ย
ก็เป็นไปได้นะด้วยรูปแบบการใช้ชีวิตของเขาอ่ะที่อิสระทางความคิดหรืออะไรที่มากระทบต่อจิตใจเขาแล้วมันก็ส่งผลกับเขาทันทีแค่นั้นน่ะแต่ว่าเรื่องราวแบบเนี้ยมันก็น่าจะสื่อได้นะเรายังรู้สึกว่าถ้าจะบอกว่า Bob Marley เป็นคนที่มีอิสระทางความคิดมากจนแบบเขาไปกับสิ่งที่มากระทบกับเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่หนังก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นอีกนะมันเหมือนกับว่าตอนนี้มันขัดแย้งกับภาพจำที่คนมีต่อ Bob Marley ส่วนหนึ่งนะเรายังรู้สึกอย่างนั้นว่าเขาเหมือนเป็นเจ้าแห่งอุดมการณ์บางอย่างอ่ะ
อืมอืม เป็นนักต่อสู้
ที่ อ่าที่คนดำเนินรอยตามชีวิตของเขามาโดยตลอดนะแล้วเรารู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งอ่ะจะกลายเป็นไอดอลได้ขนาดเนี้ยมันน่าจะมีแก่นอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นสิ่งที่น่านับถือมากๆอ่ะอะไรบางอย่างอยู่อ่ะที่หนังมันควรจะนำเสนอให้คนดูแบบเราอ่ะชื่นชมคนคนนี้ได้มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
อืม อ่า
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีส่วนที่มันทำให้เรารู้สึกทึ่งกับแนวความคิดของคนคนนี้สักเท่าไหร่แล้วกันอย่างที่พี่บอกมันเหมือนจุดหมายเหตุอ่ะมันมีแต่เหตุการณ์อ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของ
เออ
Bob Marley สักเท่าไหร่แล้วกัน
อืมทั้งทั้งที่ไม่รู้สิหนังเรื่องนี้อาจจะสร้างจากคนที่เคยอยู่คลุกคลีเคยเห็นตัวตนเคยมีบทสัมภาษณ์เราควรจะได้เห็นตัวตนเขามากกว่านี้หมายถึงในแง่ของความเป็นบ๊อบโดยไล่เรียงอะไรเงี้ย
อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะคือตอนแรกเราที่เราคุยกันตอนเราดูตัวอย่างโอ้นี่ได้รับการรับรองจากครอบครัวลูกชายซิกกี้มาเล่เป็นคนที่แบบเออเรียกว่าให้ข้อมูลเลยอะแต่อย่าลืมนะถ้าคนใกล้ชิดมากๆเป็นคนอนุญาตอนุมัติเนี่ยจะเป็นการตัดทอนหรือเปล่าเรื่องที่ทำให้ครอบครัวเขาดูไม่ดีหรืออะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะโดนกลั่นกรองไปแล้วด้วยซ้ำไปอันนี้ก็คิดในแง่มุมนึงนะมองว่ามันมีทั้งผลดีและผลร้ายละกันที่ถ้าได้รับการอนุมัติได้รับการรับรองจากคนใกล้ชิดมากๆอ่ะบางทีมันโดนกรองไปแล้วส่วนหนึ่ง
อืม
หรือถ้าหนังสร้างจากคนนอกเลยที่แบบเก็บข้อมูลทุกด้านน่ะมันอาจจะครบถ้วนกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืมเผลอๆทำหนังจากมุมมองคนนอกที่พยายามหาจุด connect the dot ได้อะไรเงี้ยก็น่าจะเห็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างชัดเจนกว่านี้อย่างเราดูเอลวิสอะสุดท้ายเรายังเข้าใจว่าอ๋อคนที่มันไปถึงจุดนั้นแล้ว แล้วมันโดนทำร้ายโดน depress อะไรอย่างเงี้ยจากคนใกล้ตัวจากผู้จัดการที่สูบเลือดสูบเนื้อจ้องแต่จะหาประโยชน์อะไรเงี้ยแล้วทำให้เอลวิสกลายเป็นคนแบบนั้นในที่สุดเราเข้าใจจุดเริ่มต้นจุดปลายทุกอย่างหมด complete โอเคเข้าใจ แต่บ๊อบ turning point ตรงไหนจุดไหนคือนี่แหละคือหล่อหลอมตัวตนขึ้นมาการกลูมความคิดตรงนั้นของเขาขึ้นมาเนี่ยมันมาจากจุดไหนอะไรเงี้ยเรายังไม่เห็นอะไรอย่างนั้นเลยด้วยซ้ำนะ
จริงๆเรามองน่าเล่ามากนะน่าเล่ามาก
เออ
เพราะว่ามันคือตัวกำหนดเส้นทางชีวิตของ Bob Marley หลายๆอย่างนะ
อ่า
แต่ว่ามันก็ให้ข้อมูลน้อยแล้วกันเรื่องราวพวกนี้นะ
เหมือนเราดูอะไรนะหนึ่งประตูสู่ฝันเงี้ยเออมันต้องมีมอตโต้ประจำถิ่นไว้เฮ้ยอย่างคนไทยเราก็จะไม่ค่อยเครียดใช่ไหมเออจะเครียดไปทำไมยิ้มสยามยิ้มกันเถอะเออาหาแล้วก็ยิ้มอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีอัตลักษณ์บางอย่างที่ส่งผลในความเป็นตัวเขาหรือเปล่ามันควรจะเป็นจุดสำคัญหรือเปล่าแต่ว่าหนังก็เบาบาง
เหมือนเป็นจดหมายเหตุอีกแล้ว
เอออ่ะให้คะแนน
สุดท้ายโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ คือหลายส่วนประกอบถือว่าทำได้ดีนะ เรายังรู้สึกว่างานดีไซน์ฉากคอนเสิร์ต
เออเออเออไอส่วนนี้เป็นไงคอนเสิร์ต
เนี่ย ทำได้ดี มันคืออารมณ์ร่วมที่ได้จากบรรยากาศ รู้สึกว่างานดีไซน์ภาพสวยมากเรื่องนี้ งาน สีสันอะไรเงี้ย เวลางานคอนเสิร์ต ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของคำว่า reggae อยู่แล้วอ่ะ คุณมีภาพจำเหล่านี้อยู่อ่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าหนังมันทำได้ การแสดง ไม่มีที่ติสำหรับการเป็น Bob Marley ถึงจะมีขัดใจนิดๆนะ เรื่องของเสียงร้องอ่ะ ไม่รู้เราคิดเองหรือเปล่านะ แต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้เสียงของนักแสดงจริง เขาใช้เสียงบันทึก
อ๋อ
ของ Bob Marley แต่เรารู้สึกว่าเวลาเขาพูดกับเวลาเขาร้องเหมือนคนละคน
อ๋อ
<laughs> เวลานักแสดงพูดมันก็เออเป็นธรรมชาติของเขาอะนะ เขาก็ดีไซน์วิธีการพูดนะ น้ำเสียงอะ แต่พอร้องปุ๊บ พอขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บ เป็นเสียง Bob Marley อะไรเงี้ย
อ่า
มันยังมีรอยต่อที่รู้สึกได้อยู่หน่อยนึงแล้วกัน ก็ ก็ ก็ติดขัดนิดนึง แต่ว่าการแสดงอะไรก็ถือว่ายอดเยี่ยม งาน production ที่พาเราย้อนยุคอ่ะก็ทำได้ เรายังรู้สึกหลายๆฉากนะ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ ในลอนดอนหรือในจาไมกาเองอ่ะ การที่พาคนดูไปย้อนไปถึงปี เจ็ดเจ็ด เนี่ย มันก็ถือว่าทำได้ดี ไม่ได้รู้สึกโดด ไม่ได้รู้สึกติดขัดละกัน สีสันงานดีไซน์ งานถ่ายภาพถือว่าน่าดู น่ามองแล้วกัน แต่ตัวเนื้อเรื่องต่างหากที่สุดท้ายแล้วอย่างที่เราคุยกันมันเป็นจุดหมายเหตุที่มันไม่ทำให้เราเข้าไปสู่โลกของ Bob Marley ได้แบบเต็มๆอะนะ ก็ยังไม่สุดแล้วกัน แต่ถือว่าโอเคสำหรับการเป็นหนังชีวประวัติของคนที่ เราอยากรู้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วรู้ไม่สุดแล้วกัน ก็ขอให้ที่เจ็ดคะแนนครับ
เจ็ดคะแนนสำหรับผม ผมได้รู้ที่มาของเพลงหลายๆเพลงในหนังเรื่องนี้อ่าพูดงี้โอ้โหอย่าง No Woman No Cry ผมชอบมากชอบมากๆผมไม่รู้ว่าโมเมนต์ไหนของ No Woman No Cry ที่เป็นช็อตจำของบ๊อบหรือว่าเออมันควรจะเป็นซีนนี้แหละแต่ว่าเออทุกเพลงมันก็มีความพิเศษของมันแต่ว่า อย่างที่บอกว่าเออผมคาดหวังกับเรื่องเพลงไว้เหมือนกันเรื่องโชว์ซึ่งเป็นส่วนที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนคุยตัวอย่างว่าแบบเราต้องเห็นโชว์บ๊อบเจ๋งๆเว้ย
เออ
เห็นซีนนี้เราต้องร้องให้ตายอะไรเงี้ยคือแบบว่าควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วผมรู้สึกว่าต้องได้เห็นซีนอย่างนี้อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีช็อตโชว์ ด้านดนตรี ให้มัน รู้สึกว่าอลังการหรือแบบโอ้โหเออว่ะ ไม่ได้ช็อตโชว์เหมือนโบฮีเมียนเนาะ นี่เราพูดถึงแต่โบฮีเมียนเข้าใจว่าโอเคไม่ควรเปรียบเทียบนะ
ไม่ มันเหมือนเป็นมองฐานเล่าเรื่องอะ
ใช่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 
มันไม่ใช่ไฮไลต์แบบไคลแม็กซ์อะ
โอ้เออต้องดูการแสดงครั้งนี้ เราจะปลุกวิญญาณโชว์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้คุณเห็นเลยว่า โชว์นี้มันสุดยอดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้น หรืออาจจะพูดได้ว่ามันไม่จำเป็นหรือเปล่าในมุมของคนทำผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าเฮ้ยในมุมมองเรามันสำคัญว่ะ ถ้าเกิด เล่าชีวิตชีวประวัติของนักฟุตบอล มันจะไม่เล่า แมตช์เตะแมตช์นั้นก็ไม่ได้ให้เราเห็นถึงแบบอารมณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งหรือว่า หนังแข่งรถจะให้เห็นแต่ตอนซ่อมเครื่องแล้วก็จิตวิญญาณในการทำเครื่องก็ไม่ได้มันต้องให้เห็น performance บางอย่างที่มันโอ้โหสุดยอดมากอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าเราควรจะมี ซีนแบบนั้นที่ทำให้เราซาบซึ้งถึงดนตรีของบ๊อบแต่มันก็ไม่มีว่ะ
แล้วมันง้างบ่อยมากเลยนะเรื่องเนี้ย <chuckles> ตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะ
เออ
เหมือนจะได้เห็นอะ ง้างแล้วก็เพลงเดียว ตอนทำอัลบั้มเหมือนกัน
เออ
ง้างเลย โอ้ นี่เขาจะดังทั่วยุโรปแล้ว ง้างแล้ว ไม่ให้เห็นอีก
เออ แล้วเป็นมองถาดเร็ว
ไฮไลท์สุดท้ายจะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ง้างมาเลย ง้างมาแต่ไกลเลย
ๆเออ
ไม่ให้เห็นซะงั้น
เออ
เป็นบทสรุปซะงั้น ซึ่งบทสรุปดีมากด้วยนะ แต่ว่ามันเหมือนขาดสิ่งที่
เป็นส่วนสำคัญที่สุด
เออ สิ่งที่เราคาดหวังแล้วกัน เออ
เออเป็นส่วนสำคัญมากที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันควรจะทำได้นะ
ถ้ามันเติมนะ มันจะอยู่ระดับเดียวกับโบฮีเมียนเลยนะ
มันจะมีหลายๆอย่างที่ครบเหมือนกัน ผมถึงบอกว่าด้านดนตรีของเรื่องนี้มันด้อยไปนิดนึงมันน่าจะจริงจังกว่านี้โชว์กว่านี้หรืออะไรต่างๆ เออผมรู้สึกว่าผมอยากได้ส่วนนั้นหนังเรื่องนี้ไม่เอาจริงเอาจังทางด้านดนตรีซึ่งผมรู้สึกว่า เออมันเป็นส่วนสำคัญเนาะมันก็มีแหละส่วนที่ดีแต่ว่าไอ้ซีนที่มันเป็นซีนขายของหวานจริงๆที่อร่อยมากๆอะไรเงี้ย เออฉ่ำๆเนี่ยแหละดนตรีฉ่ำๆก็ไม่รู้เหมือนกันเออมันไม่ฉ่ำมันไม่ฉ่ำ
ไม่ฉ่ำนะเออไม่ฉ่ำ <chuckles>
ผมเลยให้ Bob Marley One Love ที่ หกจุดห้า แล้วกัน สิริรวมคะแนน doc หนัง อยู่ที่ หกจุดเจ็ด คะแนน Bob Marley One Love ครับผม ไมเคิลไมเคิล
อา
ต้องเอาโชว์ไหนสักโชว์นะหนังชีวประวัติเนี่ยไม่ค่อยเอาพวกนี้ขึ้นมาผมอยากได้อ่ะอยากได้
อา โบฮีเมียนอาจจะ set bar ไว้สูงเกินไปก็ได้นะ มันทำให้ภาพจำหนังชีวประวัติมันเป็นแบบนั้นไปหมดแล้วอะ แต่ว่าหนังเหล่านี้นะ เรายังรู้สึกว่าอย่างวิทนีย์ อย่าง Bob Marley อย่างเอลวิสเองก็ตามอะ พยายามจะสำรวจอีกด้านหนึ่งของชีวิตมากกว่า ไม่เน้นงานด้านดนตรี เพราะคิดว่าคนดูต้องรู้จักอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก่อนที่จะถึงไมเคิลเนี่ยยังมีอีกโปรเจกต์นะที่น่าสนใจนะสำหรับชีวิตนักดนตรีเนี่ย
อ่ะ
ก็คือหนังเรื่องใหม่ของทิโมธี ชาลาเมนี่แหละ
อ่ะ
รับบทเป็นบ๊อบดีแลน
อ๋อ
อ่า อีกหนึ่งตำนานนักร้องเหมือนกัน
อ่าอ่า
ที่ เจ้าตัวยังไม่ตายเลยนะ เจ้าตัวยังเป็นที่ปรึกษาให้หนังอยู่เลย
อารมณ์เหมือนคล้ายไอ้ Rocket Man อะ
ซึ่งก็ ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าไอ้นี่ก็คงอีกเรื่องนะที่คุณจะคาดหวังเพลงไม่ได้ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าจะสำรวจชีวิตจริงๆอะ สำรวจ
เออ
ตัวตนของนักร้องที่อยู่นอกเหนือชื่อเสียงอ่ะ เขามองว่าเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้เจมแมนโกเนี่ยมาเป็นผู้กำกับ ซึ่งก็เคยทำหนังชีวประวัติ นักดนตรีที่เยี่ยมที่สุดเรื่องนึงเขาว่าได้นะ
อ่าอ่า
ก็คือ Walk the Line หนังจะใช้ชื่อว่า The Complete Unknown Timothy Chalamet นี่แหละจะรับบทเป็นบ๊อบดีแลนในวัยหนุ่มนะ ซึ่งก็น่าสนใจว่าเขาจะเล่าแนวไหนนะ คือตอนนี้อย่างที่เราคุยกันมันมีแบบที่เป็น Bob Marley มีแบบวิทนีย์ฮิวสตัน มีแบบเอลวิส มีแบบโบฮีเมียน แล้วถ้าเป็นนักดนตรีที่มีแนวความคิดทางสังคมอีกแบบหนึ่งแบบที่บ๊อบดีแลนเป็นนะ พูดถึงแนวเพลงด้วยนะ แนวชีวิตด้วยนะ ไม่เหมือนกับคนเหล่านี้เลยด้วยซ้ำไป
อืม
เขาจะเล่าเรื่องออกมายังไงก็น่าสนใจ ก็เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับนักดนตรีอีกสองเรื่องนะที่เรามองว่าน่าจับตามอง คือตอนนี้มันกลายเป็นอย่างที่เราคุยกันตอนเราดูตัวอย่างว่า เอ้ยหนังชีวประวัตินักดนตรีเนี่ยมันเริ่มผุดขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
สองเรื่องนี้ก็น่าจับตามองนะ ทั้งบ๊อบดีแลนและก็ไมเคิลแจ็คสัน
เออ ผมขอวิงวอน ว่า โอเคผมเข้าใจเสน่ห์ของการที่เราได้รู้ชีวิตของเขาอีกด้านมันก็สนุกดี แต่ขอละว่า
ขอแพทเทิร์นความมันบ้าง
ขอเออขอหน่อยขอหน่อยอันนี้ก็จะเสิร์ฟแต่ข้าวกล้องอย่างเดียวเลยขอข้าวขาวบ้างได้ไหมอ่ะที่กินง่ายๆอ่ะกินง่ายๆอะไรเงี้ยนะเราขอว่าอยากให้มีอะไรอย่างนี้โอเคเข้าใจได้ว่า
<laughs>
มันไม่จำเป็นขนาดนั้นที่หนังจะลดความดีงามลงเหมือนตอนที่เราแม้เราดูเอลวิสไปก็หนังก็ยังดีอยู่ที่มันเล่าเรื่องต่างๆที่มันไม่จำเป็นที่จะต้อง พูดถึงจุดสูงสุด complete ความฟินอะไรต่างๆมันก็เล่าแบบอื่นได้แต่ว่า อยากได้นะครับ ประมาณนั้นอ่ะใครคิดเห็นไงชอบไม่ชอบบอกกันมาได้ทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังนะครับก็จะเจอพวกเราแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา docหนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ